ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังเวอร์ชั่นไหนโหดสุดสำหรับซาดิโอมาเน่นะ ถ้าให้ดูด้วยตา กับดูด้วยใจ <laughs> ก็ต้องเป็นตัวล่าสุดตัว Club Selection ล่าสุดของบาเยิร์นดีสุดนะ แต่จะจริงหรือเปล่าก็ต้องเทียบค่าพลังดูนะครับผม หาตัวที่ดีที่สุดก่อนละกัน มานี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์ปีกการทำประตูแหละนะ แต่ตำแหน่งเนี่ย บางเวอร์ชันอาจจะไม่เหมือนกันนะมา อันนี้คือตัวลิเวอร์พูลเก่านะ เก่ากึกเลยนะเวอร์ชันเนี้ยไอ้พวกนี้ก็เริ่มใหม่ๆมาบ้างนะ แต่ อืม ทีม play style กินขาด ได้ stamina ง่ายๆตัวตัว feature เขียวดีกว่านะฮะ ตัว eFootball Championship ล่ะ น่าจะสูสีกันนะ สูสีไหม อืม เชียร์แล้วไง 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 นะฮะ อืม ฝั่งนี้ได้ครองบอลได้เกมรุก ฝั่งนี้ได้จ่ายบอลเปิดบอลโคตรดี แต่คนละตำแหน่งนะ โคตรดี จบสกอร์ดีกว่า ลูกโหม่งดีกว่า ความเร็วเอาจริงให้เท่ากันนะ บวกลบแล้ว ได้พลังการยิง ได้กระโดด ได้แข็งแกร่ง ได้ stamina แต่ฝั่งนี้ได้เกมรุก เน้นๆเลย ได้ครองบอลเน้นๆด้วย เลือกยากว่ะสองเวอร์ชันนี้ คนละแบบว่ะ ตัวของตำแหน่งเนี่ย คนละแบบ งั้นเอา แอล เอ็ม เอฟ เนี่ย ไว้ก่อนแล้วกัน เอาเฉพาะ แอล ดับเบิลยู เอฟ ก่อนแล้วกันนะ ซึ่งมันคนละตำแหน่งว่ามันเทียบยากนะฮะ แพ็คบาเยิร์น แพ็คบาเยิร์นเหรอ อ่ะอย่างเงี้ยได้สบาย ถ้าทรงเนี้ย แต่นี่ตัวเก่าว่ะนะฮะ แต่ถ้าทรงนี้เนี่ย ตัว eFootball Championship ดีกว่า ตรงที่ว่าครองบอล แต่จ่ายบอลเนี่ย คือมันเป็นสีแดงไง สีแดงคือมันไม่ดีอยู่แล้วอะ ถ้าขึ้นมาสีฟ้าสัก เอ้ยสีส้มสักนิดนึงยังดี แต่มันเป็นแดงไง แต่ตัวเนี้ยมันได้ครองบอลที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ดีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยนะครับผม โอเค ตัว eFootball Championship ดีกว่า ถ้ากับเวอร์ชันนี้ล่ะ กับเวอร์ชันนี้ล่ะ อือหือ คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยว่ะ ได้ ได้ตรงนี้ อืม แต่ก็ให้ตัว eFootball ดีกว่า นะฮะ ตัว Standard ล่ะ Standard น่าจะเทียบไม่ติด แต่ก็ไม่แน่นะ อืม ได้ speed ว่ะ Standard แม่ง speed โหดเหมือนกันนะ นะฮะ Standard แม่ง speed โหดว่ะ มาเน่ stamina ก็ดีนะ Standard มันดูดีว่ะ นะ แต่ไปเสียครองบอล นะครับผมแต่ speed แม่งยอมว่ะเอาจริงสูสีนะเนี่ย เอาจริงนะ standard กับ feature ได้สูสีมากเลยนะ เอาจริงแต่มันจะเสียตรง team play style ตรงนี้แหละที่มันเล่นยาก นะแต่ถ้าตัด team play style นี่คือ ดีไม่ดีดีกว่าคือเร็วกว่าแน่ๆ standard ที่ standard ไม่โหดจัด นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ ตัวที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็ น่าจะเป็นตัว eFootball แต่ตัวสีเขียวเนี่ยมันคนละตำแหน่งและค่าพลัง stat มันมันค่อนข้างต่างกันเยอะนะฮะโอเค แล้วถ้าเทียบกับตัวล่าสุดล่ะ ตัวล่าสุดเนี่ยข้อเสียมันมีก็คือจ่ายบอลนั่นแหละโอ้โห แต่แม่งสองสั้นเปิดบอลดีกว่าตัว eFootball อะแค่นั้นแหละ แต่ตัว eFootball เนี่ยครองบอลดีกว่านะ แต่เสียความเร็วไปเยอะ นะเสียความเร็วเสีย stamina ไปเยอะเยอะมากๆเลยแหละ นะโอเคตัวล่าสุดดีกว่า นะแล้วถ้ามาเทียบกับตัวสีเขียวล่ะ ตัวเขียวได้น่าสนใจนะ มีอะไรที่แบบ อืมประมาณนั้น นะตัวเขียวเสียเกมรุกเสียครองบอลไปเยอะ แต่ได้สองสั้นเปิดบอลซึ่งตามตำแหน่งเนี่ยมันมันก็เน้นอยู่แล้วนะเน้นเน้นอยู่แล้วยิงดีกว่านี่ดีกว่าแต่ speed เนี่ยก็หายไปเยอะเหมือนกัน speed stamina balance ก็หายไปเยอะนะฮะ เอาเป็นว่าเป็นสองเวอร์ชันที่ดีสุดแล้วกันนะเอาจริงๆสองเวอร์ชันเนี่ย คือมันคนละตำแหน่งไงอยู่ที่ว่าคนจะเลือกใช้นะครับผมสีเขียวเนี่ยเอาไว้ก่อนเลย เอาไว้ก่อนเลย นะ ถ้าเป็นตัวลิเวอร์พูลล่ะอะนะ เวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันลิเวอร์พูลแรกๆเลยนะ นะเลเวลตัน เลเวลตัน ก็ สู้ไม่ได้ สู้ตัวบาเยิร์นไม่ได้วะลิเวอร์พูลทำไมวะ อยู่ลิเวอร์พูลมาตั้งนานแม่งค่าพลังได้แค่นี้อยู่บาเยิร์นแป๊บเดียวขึ้นเอาขึ้นเอานะฮะ คนมีลำเอียงป่ะนี่เห็นว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีม partner หน่อยก็นะ พอมานี่ไปไปบาเยิร์นปุ๊บโอ้โห เพิ่มเอาเพิ่มเอา โอเคอันนี้เทียบง่ายทุกอย่างเหมือนกันนะต่างคือความเร็วพลังงานยิงก็ stamina นะชัดเจนนะครับผมตัวล่าสุดดีกว่าค่อนข้างเยอะนะดีกว่าเยอะ นะถ้าเป็นตัว standard ล่ะ standard ที่น่าสนใจนะผมว่าเก้าห้านี่น่าสนใจมากเลยนะซึ่งได้ speed มาที่แบบโหดอะ แล้วดูดิ อืมต่างกันมากแค่ speed speed ต้นเท่ากันอย่างอื่นอย่างละหนึ่ง ว่าดูดีนะ standard ไม่ดูดีเลยนะใครที่เปิดใครที่เปิดตัวตัว feature ไม่ได้แนะนำให้ไปเล่น standard นะดีเหมือนกันนะแต่ก็ต้องยอมต้อง team play style ที่ยอมลดอะไรสักอย่างเพื่อไป up team play style แค่นั้นเอง นะฮะ มานี่วะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ จะเป็นสองเวอร์ชันที่ดีสุดก็คือตัว feature เขียวกับตัวล่าสุด นะซึ่งเป็นคนละตำแหน่งกันแล้วก็เป็นสองเวอร์ชันที่ดีสุดในแต่ละตำแหน่งนั้นๆนะครับผมโอเคนะถ้าเทียบกับบาเยิร์นกับลิเวอร์พูลเวอร์ชันไหนดีกว่าก็ต้องเป็นเวอร์ชันของบาเยิร์นที่ดีกว่า นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเทียบค่าพลังซาดิโอมาเน่นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.